คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงบประมาณ ได้มีการลงพื้นที่หารือโครงการพัฒนาพื้นที่ศรีราชาค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC นำโดยนางธัญรัตน์ อินทร์ รองเลขาธิการ EEC สายงานพื้นที่และชุมชน พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงบประมาณ นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ได้สรุปโครงการและนำคณะลงพื้นที่ ดูสถานที่ดำเนินโครงการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดิน ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชา เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความสวยงามและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองศรีราชา เพื่อลดปัญหาไฟฟ้าดับ หรือไฟฟ้าขัดข้อง อันเกิดจากธรรมชาติและสายสื่อสารค่ะ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยใช้เงินงบประมาณในระยะที่ 2 ถนนเจิมจอมพล 3 ระยะทาง 900 เมตร จำนวน 78,750,000 บาทค่ะ